วันนี้เราต้องดูบัญชีให้สามีมั้ยว่าต้องยังไงเท่าไหร่ไม <c oughs> เ่เขา,เ,าเขาจบเศรษฐศาสตร์อะเ,เขาจบบเขาโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยเราเรื่องบัญชีไม่ค่อยไม่ค่อยแบบเก่งเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาค่อนข้างที่จะแบบเป๊ะกว่าเราอะไรกว่าเราก็เขาสามารถจัดการได้หรือเป็นฝ่ายแบบว่าผูมม้บริโภคหมายความว่าอนุมัติแค่นี้พอเคยที่จริงอ่ะกี้ก็จะรู้ว่าอันนี้ราคามันต้องแบบประมาณไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะแบบ ก็จะคอยดูให้ว่าโอเคอันนี้มันสมเหตุสมผลไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าใช่แต่เราก็ไม่อยากจะแบบทุ่มงบแบบมากจนเกินไปเพราะเราเข้าใจว่าเออบางทีบางอย่างมันก็ต้องใช้ตังค์นโอ้แล้วก็ต้องลงทุนใช่มันจะแบบว่าอืมไอ้เดี๋ยวเป็นธุรกิจครอบครัวได้ไหมคีคือที่จริงเป็นเป็นของเขาเลยค่ะใช่ก็คือเป็นค่ายเพลงของเขาแต่ว่าอะไรที่เราช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เราก็ก็ช่วยเต็มที่ใช่ยงแบบช่วยที่ไนช่วยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่ที่ไม่ได้มีแบบว่าความสามารถทางด้านนั้นขนาดนั้นแต่ไออย่างแบบจัดงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยจัดงานอีเวนต์อะต้องมีอะไรบ้างมันต้องมีแบ็ค์ดอกหน้าต้องมีแบบนู่มนี่นั่นเป็นสวัสดิการเป็นสวัสดิการเป็นห้าปสวัสดิการเป็นสวัสดิการแกแบบก็เลยจะดูพวกอย่างเงี้ยต้องมีคำบข่าวนะมีของแจกนะต้องมีนุ่มนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีเทลเล็กๆต่างๆที่ทางเราไมามารถที่ ใช่มาเป็นฝ่ายเอนเตอร์เทนคนมาอะไรางเนี้เขาบอกว่าเขาอยากจะเปิดค่้ายของตระกแลดาราพิศาแล้วก่อนเลยฮะคคือที่จริงอ่ะเขาก็พูดนานแล้วเพราะว่าคือด้วยความที่ฮิปฮอปคอมมิวนิตี้อ่ะค่ะมันก็จะเหมือนแบบพี่น้องเอ้ยอะไรเอ้ยถามกันที่จะหลิงก Is> ันไปกันมามาดู่นมานี่มานั่นอะไรเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่าเขาอ่ะ อยากจะสร้างคอมมูนิตี้ก็คือเหมือนแบบเพื่อนฝูงอยู่ในกลุ่มเดียวกัน<ม>เวลามีอะไรมันก็จะสามารถช่วยเหลือกันได้<ม>เขาตอนแรกไม่อยากเรียกว่าเป็นแชยด้วยซ้ำเพราะว่าเขาไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้จะมาเอาผลประโยชน์จากจากการแบบเอาเด็กมาทำหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการแบบว่าเอาเพื่อนมาทํางานด้วยกันเอารุ่นน้องมาทํางานด้วยกันแล้วอยากให้แบบเป็นแบบ หลากหลายสไตล์ไม่อยากให้แบบว่าเป็นที่ขอบอย่างเดียวเพราะว่ามันสามารถที่จะแบบค r o สกันไปค r o สกันมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้บอกว่าแต่มันมันพูดยากถ้ามันแบบมันต้องพูดว่าเป็นค่ายแหละไม่งั้นมันไม่เข้าใจอะไม่งั้นคนงงใช่เราก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็เปิดตัวเป็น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 ค่ายไปเลยเป็นค่ายเพลงไปเลยรับทําอะไรบ้างก็บอกขอไปให้เขารู้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าแบบ ทำเงียบๆอยู่มันก็ไม่มีคนรู้เออเอัเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่สุดของเขาแล้วแม่ถ้าสำหรับเป็นโปรเจกต์เพลงก็ถือว่าใ,ใหญ่ที่สุดที่ทำค่ะก็เขามีความเครียดไหมคะระหว่างาเตรียมงานเตรียมตัวต่างๆก่อจะเปิดตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เรียกว่าเครียดแต่ว่าเหมือนดีเทลมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก่อนก่อนที่จะทำอ่ะไม่ได้คิดว่าดีเทลมันจะเยอะขนาดนี้แต่พอแบบ งานถึงแบบอันนั้นยังไม่ได้เอ้ยแล้วอันนู้นใครดูอันนี้ใครดูอะไรเงี้ยแล้วพนักงานเราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบมีเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ต้องแบบช่วยเหลือกันมาอะไรอะไรที่ไม่รู้ก็อาจจะแบบต้องแบบโทรถามเพ<ช>ื่อนว่าคนที่เขาเคยจัดอีเวนต์อะไรเงี้ยเราก็ถามเขาว่ามันต้องยังไงต้องอะไรอย่างเ<ะ>งี้ยใช่วันนี้เขาจะมาก็แต่คาราแล้วที่ที่ดีมากที่ไหนวันใช่มท้ยสิโอ้โอห เดี๋ขาก็มอนองายคือสมขวัญบเลณไทยรอบเจ็ดปีเจ็ดรอบครบรอบคือที่จริงอ่ะเราเราอยู่ด้วยกันมาแปดปีค่ะชซอรอบแปดปีเขาก็แบบเอ้ยอยากจะให้กันหรอกคืออะที่ยัไม่เที่ยงไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยากให้คือคือเรามีแหวนแต่งงานอยู่แล้วที่ที่คุณพ่อซื้อคุณพ่อพี่ป๊อกอะค่ะเขาให้มาแล้วก็มีแหวนที่แบบเอาไว้ใส่แบบง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะอันนึงปกติที่จะใส่เม็ดอันที่เป็นอันง่ายๆอะ อันนั้นตลอดเพราะว่าสะอาดน้ําออกข้างนอกนู่นนี่นั่นเราก็คือจะใส่อันนั้นตลอดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่ได้ต้องระวังตัวมากก็เลยใส่เป็นอันนั้นตลอดแต่เขาบอกว่าเขาอ่ะไม่ได้เป็นคนแบบให้แหวนแต่งงานจับจับด้วยน้ำพังน้ำแรงของเขาเป็นเงินของพ่อเขาเขาเลยอยากจะให้แหวนแต่งงานอะที่เป็นแบบด้วยน้ำพังน้ำแรงของเขาเองก็ใช้เวลาเก็บเงินอยู่แปดปีอันนี้มันแสบตากว่าแต่งงานอะไรผมมันอะไรผิดแล้วนะุีย ไอ้เามาให้เองอ่ะไต่อไปเขาเป็นผู้เจอไอ้เขาเป็นเป็นเอ่อคนหาเขาเป็นคนช่วยหาคือผู้ชายเนาะก็จะแบบว่าไม่ได้รู้ว่าต้องแบบอะไรยังไงแต่พี่แต่พี่ไอค่ะเขาชอบคือเขาเป็นคนชอบเพชรพลอยชอบอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเขาก็เลยเป็นคนช่วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วตอนเขาซื้อให้เรานี่คือเขาบอกเรา่อนไหนหรือว่า เขาึกษาไหมหรือว่าเขาแบบอมมเ,เอามาเซอร์ไพรส์เลยเอามาเซอรไพเลยเอามาเซอไพร์เลยแต่เราเราอะไรก็ได้เน่แค่แบบเขาให้เราก,ก็พักที่ซ่อาาแฉะนั้นยังรีแอคกับเขาไปไงบ้างตอนเขาเปิดออกมา ตกใจเพราะว่าเป็นสิ่งเดียวที่เราไม่คิดว่าเขาจะซื้อให้อ,ค,อคือแน่นอนสมมติว่าเราคิดว่าเขาจะซื้อเวลาที่แบบแฟนจะซื้อของให้ที่มันเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนมากมันก็จะเป็นของที่มันสามารถใช้ด้วยกันได้ขอนที่สามารถใช้ด้วยกันได้อย่างเช่นซื้อรถซื้อนาฬิกามันแบ่งกันใช้ใช่ก็รู้สึกว่าเขาก็รู้สึกคุ้มอ่ะที่แบบว่าเขาเสียเงินไปแล้วเขาใช้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เขาน่าจะแบบส่วนมากน่าจะเป็นอะไรอย่างนั้นก bueno> ็เลยคิดว่าสิ่งเนี้ยไม่น่าจะเป็นสิ่งที่เขาจะแบบจะซื้อให้เราเลยไม่ค้าไม่คิดไม่ค้าไม่หนุ่มไม่ใช่ไม่คิดเลยเพราะว่ามันแบ่งมันใช้ไม่ได้มันแบ่งมันใช้ไม่ได้แล้วก็ก็เลยคิดว่าไม่น่าไม่น่าจะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบสงสัยแบบซื้อให้เหรออะไรอย่างเงี้ยตอนแรกคิดว่าหกปอนด์ไม่เห็นมันตีนยายแก้วหกปอนด์ใช่ตอนแรกคิดว่าปลาแกงคิดว่าแบบ องปอนซ่าแก้งฉลองอนีรกีฬาหลตะกีก็แแผบนั้นล่ะค่ะเสิแผบแผลแผลแถบนล้นล่ะวันอาทิตย์มาก็พว่ย้ายไอ้วงที่ยู่วเดิมมปอีกคิวเลยย้ายเลยเก็บเลยโทษทีนะคะคุณพ่อเลนกไม่เลยกี ปดปีที่ไม่ได้ให้เขาแบบเป็นแปดปีอ่ะก็แบบคือที่จริงอะ่ะเราก็บอกเขานะบอกว่าเราก็ทํางานเราก็อยากจะให้ของคืนบ้างแหละอ่าแน่นอนเนาะเวลาแบบแฟนให้ของเราเราก็อยากจะให้ของคืนอะไรที่เขาชอบเราก็แบบแอบมีแบบแบบแบบให้กุศกีบแต่เราก็บอกว่าแบบพูดตรงๆเลยนะให้เท่านี้ไม่ได้หรอก <c oughs> เพราะว่าเราทํางานได้แบบว่ามันน้อยลงมันก็ได้มันก็มีแต่มันก็มัมนก,นก,นก็เราไม่ได้แบบมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราไม่ได้มี ข้าเขาอะไรอย่างเงี้ยอ่าเราไม่ได้มีเท่าเขาเราบอกเขาตรงๆว่าเออเราก็เราก็ทำงานทุกวันนี้จะทำงานหาแบบเชื่อซื้อของให้คุณสามีนะคะไม่ใช่ก็เราก็แบบอยากให้เขาคืนบ้ากเราเราให้เขาเป็นอะไร่ดหมายที่ซื้อนาฬิกาอ่าเพราะมคนคืนเป็นไม่เหมือนการลงทุนได้ด้วย ก็เขาชอบด้วยหนึ่งเรื่องจากของที่เขาชอบหนึ่งแล้วก็เป็นการลงทุนด้วยนะที่พูดถ่ายอยู่ดีอ่ะก็อย่าเรียกว่าการลงทุนเลยก็อาจจะสามารถจะเลือกเป็นของที่เขาชอบค่ะเอาที่ผมก็เอาได้ก็มาปอ่วยจะมาเจอแล้วเรื่อราวเรื่องราวที่ผ่านมาเรื่องดำเงาเนี่ยเดี๋ยวเจอเขาใช้แล้วเดี๋ยวคก็ สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนาอกี้อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่ดูรายการเพื่อนใหม่แล้วรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกไม่แฮปปี้นะคะที่จะต้องขอโทษสำหรับคอนเทนต์ที่เราอาจจะเราอาจจะคิดน้อยจนไปหรืออาจจะแบบไม่ได้ดูให้แบบถี่กนไม่ได้สกรีนกันอย่าง ดีมากพออย่าง,งนี้ค่ะก็ขอโทษแต่ส่วนในเรื่องของกีอ่ะกี่ก็เหมือนที่กี่ลงไอจีอย่างเนาะเหมือนที่กี่ลงไอจีขอแบบพูดตรงนี้อย่างอีกครั้งนหนึ่งเลยแล้วกันว่าพี่ไม่ได้พูดถึงเบลล่าแล้วตัวกี้เองกับเบลล่าเองก็คือไม่เคยมีปัญหากัรทั้งในอดีตและปัจจุบันเราไม่เคยมีเรื่องกันไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยมีอะไรกันเลยก็เลยอยากจะบอกว่า ไม่ได้เกี่ยวกับเบลล่าเลยท,ที่ที่กี้แชร์คือคือกี้แค่ไม่ได้คิดที่จะแบบมาทำร้ายใครเนาะแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะมาแชร์ใครด้วยเราแค่พูดถึงประสบการณ์ที่เราเจอก็เหมือนบุคคลจำนวนอะค่ะว่าแบบว่าเราเอ,อ่อในชีวิตนี้เราเจออะไรมาบ้างมันก็ต้องเจอทั้งคนดีทั้งไมีดีทั้ง มันมันเป็นปกติของชีวิตคนทานึงอะไรเงี้ยเราก็แค่แบบมันเล่ามาแชร์ควาว่าเราเคยเจออะไรบ้างแต่อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้คิดที่จะทำร้ายใครเพราะว่าเราก็ไม่ได้บอกใบอะไรเลยเราไม่ได้เราไม่ได้บอกใบว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเราไม่ได้บอกใบว่าอายุใกล้เคียงเราเราไม่ได้บอกใบว่าเขาทาอาชีพอะไรเราเราไม่ได้บอกใบอะไรเลย เราไม่ได้ชี้นำไว้ปอดใครใช่เราไม่เราเราไม่อยากจะชี้นำว่าเป็นใครเราแค่เล่าว่าเออเราเจออะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกวันนี้เราก็แบแป๊บนึงนะ่้ะปารีไม่รู้เรื่องยไม่ัใช่่มันะต่อต่อแล้วตอนนี้เดมีไอกาสได้แบบต่อสายตรงหือคุยกับเบลล่าโดยตรงเรือว่าเอ้ยขอโทษนะทำให้เบลล่า คือนี่จิงโกเป็นล่าเองอะเขาก็รูอร้อยู่แล้วว่าออไม่เกี่ยวอะไรใช่ว่าว่าสิ่งที่กี้พูดอะมันไม่เกี่ยวอะไรเขาเพราะอย่างที่เราบอกว่า,าอ,อ,อยู่กันแค่สองคนแล้วเบล่าก็รู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้แบบไม่เคยไม่ได้เคยมีเหตุการณ์อะไรอ,อ่อางน,นั้นอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะแต่ถามว่าก็เราก็มีสกไปบอกเขาเออมีกังวลมีกังใจแม็ีว่าแบบว่า พอมันเป็นเรื่องราวเ็นโดนพัดทีนโดนโยงแล้วมีอะไรเงี้ยเราจะมีปัญหาเพื่อนเนมงกกาหรือคือที่จริงของกี้อะของกี้ส่วนตัวที่รู้สึกว่ามันแทบจะโยงอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ากี้ไม่ได้บอกไม่ได้บอกไปแล้วมันเป็นเรื่องที่รู้กันอยู่แค่สองคนใช่ก็เลยก็เลยก็เลย อ๋อเรื่องที่เขาโพสอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้คนเข้าใจผิดเกย่ะใช่คือคือคนอ่ะเข้าใจผิดเยอะเข้าใจว่ากี้พูดถึงเบลล่ากี้ก็เลยวันนั้นก็เลยแบบตัดสินใจลงไปเลยเพราะว่าไม่ใช่ก็คือก็คือไม่ใช่อ่ะใช่บางคนก็บอกว่าแบบไม่ทันแล้วบอกไม่ใช่ไม่ทานแต่ว่ามันไม่ใช่จริงไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ถ้าใช่เราก็จะบอกว่าใช่อะไรเงี้ยเราแต่ใช่แต่ว่าใช่เราก็จะไม่ปฏิเสธก็ได้ีเนี่ยใช่แต่ว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆค่ะอันนี้คือแบบยืนยันว่า ไม่ใช่จริงๆแต่เราแต่ว่าในเทปมันนอกจากคำถามที่มันมีคำถามฝั่งของวิวกั็ไม่มันก็เลยไปมัดรวมกันว่ามันคืออีเวนต์ใช่คนคน,น,นอาจจะคิดว่าเหมือนแบบว่าเราพูดถึงเรื่องเดียวกันแต่ว่ามันเป็นคนละเรื่องหรือบ,บางคนอาจจะไม่ได้ดูเทปเต็มๆอะไรเงี้ยดูที่แบบตัดมาเพราะว่าคำถามของพี่อยู่ท้ายๆเลยมันมันคนละคำถามที่แบบมันคนละคัสคนละคำถามแยกกันอย่างชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าป็นประเราพี่เครียดไหมเพราะว่าถ้าเนคนคือเรา ามว่าเครียดไหมเรากเ็เสียใจที่คนเข้าใจผิดนะเนาะเสียใจว่าคนที่เขา้าผิดว่าคนเข้าใจผิดคิดว่าเราแบบว่าคิดร้ายกับเขาหรือว่าแบบจะมาแฉคนอื่นหรืออะไรเงี้ย mm hmm. เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเจตนาเราไม่ได้มีเจตนาที่จะมาทำร้ายใครหรือจะมาแฉใครหรือจะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ mm hmm. อย่างที่บอกว่าเราก็เราก็มันลนึกคนหนึ่งะเนะเราก็มีการแบบพูดแล้วมันเป็น คือกี้รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ที่ทใช่ที่ที่กี้เจอมาจริงๆถึงแม้ว่าในอดีตเราอาจจะเสียใจกับมันแต่ปัจจุบันเราก็แบบเราก็ไม่ได้เออเราก็ปล่อยผ่านไปแล้วเราก็แค่แบบมาแชร์ให้แบบแแบบเพื่อนๆหรือคนอื่นๆฟังว่าเออแบบเราก็เจอนู่นนี่นั่นมานะอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าอยู่ในทุ่งออลาเวนเดอร์อะไรเงี้ยเราก็แบบว่าเราก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องของเราเราเราไม่ได้เอาเรื่องของคนอื่น นายกนายขอหรือแบบบ้านข้างบ้านแบบฟูดเมาส์อะไรอย่างเงี้ยมันคือเรื่องของเราแล้วแล้ว,ลวอย่างที่บอกว่าเราอะไม่ได้ไม,ไ,ดมไม่ได้ชี้ใช่เราไม่ได้ชี้นําเลยแล้วเราก็ค่อาๆมั่นใจว่ามันแทบจะแบบมันแทบจะไม่สามารถโยงไปได้เพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ใบอะไรเลยลเราไม่ได้ระบุอะไรเลยอย่างที่บอก อย่างน้องใหม่เองเขาบอกว่าเขาที่เขาจุดหนึ่งเขาที่ใจมากว่าแบบเพื่อนที่ร่วมแกงวันนั้นที่ถ่ายกันคือทุกคนแบบว่าเขาคาดเข้าใจเพราะว่ากลัวว่าเป็นเขาปิดเขาที่แบบเอาคนที้มาลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาใช่เขาก็เขาก็เขาก็เครียดคือเขาอ่ะเสพเขาเรียกอะไรอ่ะเสพโซเชียลเสพโซเชียลเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่าเราดูไหมเราก็ดูนะแต่ถ้าเราแบบถึงจุดหนึ่งที่มันแบบ ที่เราไม่สามารถทําอะไรได้อะไรเงี้ยเราก็คือเราเข้าใจแล้วเราก็ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นเราเข้าใจมากๆเลยไม่ได้เข้าใจอย่างที่บอกว่าถ้าแบบคนที่แบบเข้าใจผิดคิดว่าแบบว่าเราพูดถึงเบลล่าหรือว่าแฟนคลับเขาที่แบบไม่พอใจอะไรเงี้ยเราวันนี้เราแบบอยากจะขอโทษด้วยเหมือนกันแล้วว่าคือนอกจากว่าจะไม่ใช่แล้วเราไม่ขอโทษที่อาจจะแบบทําให้แบบรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยคะ่ะนอกจากที่มันมีไวรัลไปแล้วเงี้ยพายกีเพื่นอนๆหรือผู้ใหญ่วงการหรือเรนคนในช่องเงี้ยโทรมาหาเราเยอะไหม เ็คนคนแบบไปเดาว่าเป็นคนนั้นแน่เลยคนนี้เป็นเหตุการณ์นั้นแน่เลยเหตุการณ์นี้อะไรเงี้ยคือถ้าเพื่อนที่สนิทแบบสนิทจริงๆอ่ะก็จะรู้อยู่แล้วเพราะอย่างที่ในในหมู่ก็มีบอกอยู่แล้วว่าเราอัดเสียงอ่ะ,อะเราอัดเสียงแล้วก็แบบมีแบบคือเอาตรงน้าที่อัดเสียงนะัไม่ได้เพื่อนที่จะแบบว่า <can> มาริสเครดิตหรืออะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่คิดว่าเราจะเจอกับตัวแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะอัด เสียงเอาไว้เพื่อที่ว่าเราจะได้เก็บไว้จำอะว่าอาในวันที่อยู่กันสองคนเขาไม่ได้น่ารักกับเราเพราะฉะนั้นในวันที่แบบว่าเวลาผ่านไปกี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคนอื่นไปหรือเปล่าแต่กี่เป็นคนที่พอเวลาผ่านไปแล้วคนคนนั้นมาแบบเป็นยังไงเฮ้ยทําดีกับเราอะแล้วเราลืมแล้วเราลืมอัดไว้อะเพื่อที่จะเตือนสติว่าอย่างง่อแล้วง่ออีกอย่างง่ซ้ำง่ซากใช่เพราะว่าเรา มันเข้าใจว่าเวลาเขาไม่ได้จี๊ดเราไม่ได้เล่าให้คุณฟังแต่คุณถามว่าเราแต่งเรื่องแต่ว่าเราอ่ะไม่ไเราคือแบบเพื่อนที่สนิทจริงๆแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจว่าเออเพื่อนเราแบบ ไม่ไปพูดต่อไม่ไปอะไรต่อแต่ว่าเราเองก็ยังไม่เชื่อหูตัวเองเหมือนกันเราถึงขั้นต้องแบบว่ามาเปิดฟังอีกทีนึงว่าเอ๊ะฉันเข้าใจในสิ่งเดียวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วเราหัวเดียวเราก็ไม่ไหวเนาะเราก็ต้องให้เพื่อนมาแบบมาช่วยดูว่าวิเคราะห์วิเคราะห์หน่อยช่วยช่วยวิเคราะห์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องมีแนวติดตนอาการถัดเข่งแล้วก็นะแต่ว่าเราไม่ได้มีเิตตา อยาอกเอา<ช>มาแชร์ที่มันเรื่อมันผ่านมาจะสิบปีแล้วถ้าสมมติว่าไอ้นั่นน่ะเราก็คงแบบว่าใช่แต่ว่าอันนี้คือคือเราจะร่วมไงหลังจากอาเสียเราร่วมไงเขาตอบไหมอ,อะไรนะคะพอเราอาเสียเนี่ยหลังจากนั้นเราก็ยังร่วมไนกับเขาคือที่จริงอ่ะหลังจากนั้นอ่ะเราก็มีแบบร่วมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าเราอ่ะรู้สึกว่าพอมือนเราเหนื่อยอ่ะเราพูดตรงๆเลยนะเราเหนื่อยเวลาที่แบบข้างหน้าแบบ มันเป็นหน้าเออแล้วพอแบบลงสากเวทีแล้วมันเป็นอีกอย่างหนึ่งแบบพอไม่มีคนอยู่กันสองคนแบบเป็นอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยเรารู้สึกเราเหนื่อยอะเพราะว่าชีวิตจริงคือในชีวิตเราเล่นละครก็แบบเหนื่อยแล้วแแค่แค่เล่นละครก็เป็นคนอื่นมาในวันที่ไม่เล่นละคระขอเป็นตัวเองบ้างเถอะอะไรเงี้ยกนกิ่หัวกินไัวกินหันวกินหัวไหันหมวไม่นําไม่นหัวไม่หัวนันนหัวกินหัวกไวนหัวนวหวหัดไม่ไัวกนหัวนหมันั เราก็เก็บไว้เตือนสติตัวเองช่วยพี่พอมั้ยไม่งช่วยพี่พอเนี่ยพี่จะไม่บอกใครฝังดีกับเราเฉยเฉยเลยอ่ะการไม่บอกเรื่องเงี้คนที่ไปแบบพูดอีกพูดีกว่าคนที่ใครบอเขามาแจ้งให้ทราบว่าไม่มีทางไม่คืออย่างที่บอกที่ไม่ได้ใบอะไรไม่ได้บอกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเป็นเพศไหนอะไรยังไงไม่ได้บอกว่าอายุเยอะกว่าอายุเท่ากันหรืออายุน้อยกว่าหรือทํางานอะไรเราไม่ได้บอกเลยเพราะฉะนั้นมัน มันมันกวา้วา,งมา,มวางมากมันกว้างมากแล้วกี่อยากยุติดราม่านี้ไงอยากจะบอกอะไรคนนี้เสเ็ษข่าวนี้หนิเขากำสนุกกระจอยกับดราม่านี้ไ<ท>หมเพราะเธอเพราะเพราะอย่างที่บอกว่าพี่ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่าอยากจะแบบอยากจะอยากจะคิดไม่ดีกับใครอย <dining. S 2> <ค>่างงี้เราแค่เล่า ประสบการณ์ว่าเราเจออะไรมาบ้างเหมือน,นแบบเหมือนเราระบายแบบพี่อ้อพี่ชอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่หรอกใช่ไหมที่ว่าทุกคนห<ร>น <ๆ S 1> ทัทำงานม,มันก็ต้องมีแหละอะมันก็ต้องมีบ้างว่าบอสไม่ดีเพื่อนร่วมง,งานไม่น,น่ารักอุ้ยคนนั้นใพลมันมันมีในทุกโครงการอยู่แล้วเราก็แค่แบบพูดในสิ่งที่เราเจออะไรอย่างเงี้ยไม่เราไม่เป็นปกติในที่ถ้าเราต้องถ่ายคอนเทนต์หรือแชร์ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยมันทำแบบ คิเราก็จะระมัดระวังมากขึ้นเราก็จะระมัดระวังมากขึ้นเพราะว่าเราก็เข้าใจมันก็ถือว่าเป็นการสอนเราเหมือนกันว่าบางทีมันก็อาจจะไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ถ้าถ้าถ้าไม่แฮปปี้เราก็ขอโทษด้วยค่ะก็ขอผ่านไปจบแล้วเพราะเราไม่ได้ไม่ได้คือทุกคนที่ไปร่วมรายการวันนั้นไม่ได้มีใครมีเจตนาไม่ดีหรือใช่โอเคขอบคุ่ เราสอกบเราเ,เราสัญอาว่าเราจะไม่ผอกไคร